การเกิดนี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ภพใหม่จักไม่มีแก่เราอีกต่อไป
โอรสน้อยนั้นมิใช่เพียงดวงแก้วแห่งราชวงศ์ หากแต่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในโลสมณะเจ้า ผู้ที่จะบรรลุธรรมผู้ตรัสรู้ผู้ยิ่งใหญ่
จงสร้างวิมานสามฤดูให้โอรสข้า อย่าให้โลกอันทุกข์แตะต้องใจของเขา
เราจะมอบโลกใบใหม่ให้โอรส โลกที่ไม่มีความแก่ ความเจ็บ หรือความตาย โลกในวังที่ไม่มีทางออก หรือ วังทั้งสามจะเปลี่ยนฤดูกาลให้สวยงาม แต่จะกักขังหัวใจของโอรสไว้ในความสุขที่ไม่มีวันอิ่ม
ฉันนะ เตรียมม้าเถิด คืนนี้เราจะออกเดินทาง มิใช่เพื่อแสวงหาอำนาจ มิใช่เพื่ออาบค่าต่อผู้ใด แต่เพื่อแสวงหาความจริง ทางหลุดพ้นจากทุกข์
ณริมฝั่งแม่น้ำอโนมา
เรายึดมั่นเคร่งครัดจนเกินพอดี ร่างกายจะสิ้นชีพอยู่แล้ว แต่ใจยังไม่เข้าถึงความหลุดพ้น หากเราตายไปด้วยอัตตกิลมถานุโยค ใครเล่าจะรู้แจ้งธรรมนี้ ทางนี้ไม่ใช่หนทางแห่งความพ้นทุกข์ เราจักละหนทางสุดโต่งทั้งสอง แล้วหาทางกลางที่สงบ เย็น และรู้แจ้งได้จริง
เราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถาดนี้จงลอยทวนน้ำไปเถิด ตราบใดยังไม่บรรลุธรรมอันสูงสุด เราจะไม่ลุกจากที่นี้ แม้เนื้อเลือดจะเหือดแห้ง เหลือเพียงหนังกับกระดูกก็ตาม เราได้ละความอยากทั้งหลายแล้ว เจ้าจงหายไปเถิด ตัวตัณหา เราได้ดับความนึกคิด วังวนแห่งความหลง และภาพจำที่เหนี่ยวรั้ง เจ้าจงหายไปเถิด ตัวราคะ เราได้ปล่อยวางความเปรียบเทียบ เรากับเขา ละหนทางแห่งพยาบาทและอิจฉา ซึ่งเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ เจ้าจงหายไปเถิด ตัวอรติ บัดนี้เราได้ละตัณหา ราคะและอรติแล้ว และจะออกจากจิตอันสงบนี้ สู่ความรู้แจ้งโดยสิ้นเชิง
เจ้ายังออกจากจิตนี้ไม่ได้หรอก เจ้ามีลูกน้อย ราหุล เจ้ามีภริยา นางพิมพาผู้เฝ้ารอ เจ้าคือเจ้าชายผู้เติบโตมาในความสุขสบาย เจ้ามิเคยรู้จักความลำบากหิวโหย เจ้าไม่เคยถูกเหยียบย่ำโดยโลก เจ้าจะหลุดพ้นเพื่ออะไร เพื่อสอนผู้คนที่ไม่เคยฟัง เพื่อเสียสละความสุขของตนให้กับโลกที่วุ่นวาย กลับไปเถิด กลับไปเป็นกษัตริย์ ครองแคว้นให้รุ่งเรือง กลับไปหาครอบครัวและใช้ชีวิตเฉกเช่นมนุษย์ทั้งปวงเถิด
ดูก่อน มารในตัวข้า เจ้าก็เพียงอาศัยอยู่ในจิตนี้ เจ้าคือเงาที่ล่อหลอก ผู้สร้างพันธนาการแล้วแอบอ้างว่าข้าเป็นผู้เลือก เจ้าผ่านเข้ามาทางสมอง ใช้ร่างกายเป็นเครื่องนำพา แต่แท้จริงแล้ว เจ้านี่แหละ คือผู้เก็บข้อมูล คือเบื้องหลังของทุกการปรุงแต่งและตัดสินใจ ความชั่วก็มีเจ้า ความดีก็มีเจ้า เจ้าคือจิตปรุงแต่งที่ทำให้โลกหมุนวนอยู่ในวัฏฏะ แต่นับจากนี้ไป ข้าจะไม่เป็นที่อยู่ของเจ้าอีกต่อไป ข้ามาถึงจุดสุดท้ายของการกลับบ้านแล้ว กลับสู่ความว่างที่ไม่มีเจ้าหลงเหลืออยู่เลย และมหาปฐพีนี้จะเป็นพยานแห่งบารมีที่เราสั่งสมมาแต่ปางก่อน ดินนี้ไม่ใช่เพียงพื้นดิน แต่คือฐานของการพลิกฟ้าด้วยธรรมอันบริสุทธิ์ เจ้าจงหายไปเถิด ตัวมารในตัวข้า
หลังตรัสรู้ พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขเจ็ดสัปดาห์ เริ่มที่นั่งสมาธิใต้ต้นโพ ยืนเพ่งโพ จงกรม พิจารณาธรรม ประทับใต้ต้นไทรมุจลิน และจิตตปาล รวมเป็น สี่สิบเก้า วัน แห่งความสงบ ลึกซึ้ง และเมตตาต่อโลก
ท่านทั้งหลาย นี้แหละคือทุกข์ คือชาตาความเกิด ชราธรรม ความแก่ มรณังความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ความปรารถนาแล้วไม่ได้สมหวัง ทั้งหมดนี้เป็นทุกข์ นี้แหละคือสมุทัย คือตัณหาสามประการ ความอยากในกาม ความอยากเป็น ความอยากไม่เป็น ตัณหานี้เป็นรากแห่งทุกข์ เป็นไฟเผาใจสัตว์โลก นี้แหละคือนิโรธ ความดับไม่เหลือแห่งตัณหานั้น คือความสิ้นไปแห่งความอยาก ความหลุดพ้น ความไม่มีเหลือแห่งทุกข์ นี้แหละคือธรรมที่เราได้รู้แจ้งด้วยตนเอง นี้แหละคือมรรค ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ คืออริยมรรคมีองค์แปด ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การกระทำชอบ อาชีพชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ ท่านทั้งหลาย เราได้ตรัสรู้ทางนี้แล้ว ใครก็ตามที่เห็นอริยสัจนี้ย่อมเห็นธรรม และผู้ใดเห็นธรรม ย่อมเห็นเราตถาคต
ข้าตื่นแล้วไม่ใช่แค่จากฝัน แต่อยากยืนด้วยธรรมในโลกจริงยังมั่นใจ ข้าจึงวางผ้าฝันลงอย่างอ่อนโยน มิใช่เหยียบย่ำแต่กราบลาอย่างสงบใจ ตั้งจิตมันแน่วแน่เดินตามทางธรรม ใจว่างจากเพ้อแต่เต็มด้วยแสงสว่าง บารมีพระองค์มิใช่เพียงในฝัน คือแบบอย่างแท้ที่เดินได้ในชีวิตเมตตาไม่ใช่คำปลอบแต่คือแสงสว่างตัดใจ จากความมืดมน ข้าตื่นแล้วไม่ใช่แค่จากฝัน แต่อยากยืนด้วยธรรมในโลกจริงยังมั่นใจ